มาทดลองนะครับตัว S28 นะครับของ Drone นะครับฝึกเล่นนะครับตัวนี้นะครับ มีรีโมทนะครับแล้วก็ตัว เครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องระดับนี้นะครับเห็นไหมครับ1คืบใหญ่ๆเลยนะครับมีแบตตัวนี้นะครับจุมาเต็มอัตรานะครับ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับผมใส่แบตเข้าไปนะครับกล้องนะครับกล้องล่างกล้องบนนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับจับ ระดับนะครับผมแล้วก็มีมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้ มอเตอร์นี้เจ๋งมาก
สอยไฟ
ดูนะครับขึ้นสูงมากนะครับผมลองขึ้นดูนะครับ
เอาลง
นี่ลงนะครับเดี๋ยวลงนะ มาลงแล้วเข้ามาเรียนลงนะครับผม นี่เรียนลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าในบ้านนะครับ เดี๋ยวเข้าในบ้านเลยครับ เดี๋ยวลงในบ้านนะครับ เอาถ่ายไปขึ้นเลย
วันนี้นะครับผมเล่น Drone วันที่2เท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะขึ้นบินถึงระดับ50เมตรแล้วก็กลับมาลงในบ้านตรงที่ขึ้นบริเวณที่ขึ้นนะครับ ลงได้อย่างปลอดภัยนะครับถึงจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับแล้วตื่นเต้นมากครับในการลงนะครับ ลุ้นมากครับตอนแรกเกือบออกนอกบ้านไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็บังคับมาได้จนลงในที่สุดนะครับ เห็นไหมครับลงอย่างปลอดภัยเลยครับ